วันนี้ลุงจะพาไปเปิดรถบ้านในราคา2.5 ล้านของเขาว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน เป็นความใฝ่ฝันของลุงเลย อยากได้นะฮะ
อยากได้ต้องจัดเลยลุง
อยากได้นะฮะ ไป โอเค ลุงเข้ามาได้ข้างในแล้ว บอกเลยนะเนี่ย ใจเต้นตุบๆเลยอยากได้จริงๆรถคันนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่พร้อมมากๆ
<laughs> ครับ
แล้วก็ได้ดังนั่งนอนนอนมีโซฟามีทุกอย่างเลยบอกครบคันจริงๆนะ
นะ ครับ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยเป็นข้างหลังก็เป็นซิงค์น้ำ
ครับ มีซิงค์น้ำนะฮะ
ครับผม ด้านบนก็เป็นไมโครเวฟ
ไมโครเวฟแล้วก็เป็นการดูน้ำเสียน้ำดี option ตรงไหนไฟเป็นยังไงอุปกรณ์ครบหมด
ก่อน ที่ ใช่ ครับ
พอเข้ามาอย่างเงี้ยข้างบนนี่
อันนี้คนหนึ่งอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยลูกผมนอนลูกนอนกันตอนสบายเลยหนึ่งคน
โอเคหนึ่ง
ส่วนผมก็จะนอนข้างล่างกับภรรยาตรงนี้ดึงมาชนกันปุ๊บ
โอเค เรื่องมาชน
ก็เป็นเตียงใหญ่เลยตรงนี้ความกว้าง2 เมตรนอนสบาย
สบายสบายเนี่ยแหละสบายสบายอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะลุงอยากจะบอกเลยถ้าการที่คนจะทำแคมปิ้งรถหรืออะไรแล้วแต่ควรจะมีช่วงที่สามารถเข้าออกได้
ด้านบนก็เป็นแอร์เราไม่ติด ครับ
เพราะเราไปจอดที่ไหนบางครั้งเราไม่รู้อันตราย หรือแม้ถ้าฝนตกอะไรเราไม่ต้องออกไปเพื่อไปข้างนอกเข้าประตูคนขับรถ
อืม ใช่
อย่างเนี้ยเรามีอะไรอุบัติเหตุเราโดดปุ๊บขับรถออกไปได้เลย อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดในการออกแคมป์แต่ละครั้งครับ
ครับอีกอย่างนี้ผมอยากป้ายยาลุงอ้วนมากเลย
ครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำได้ข่าวว่าที่เนี่ยรถเล็กก็จริงแต่ห้องน้ำแบ่งเป็นแห้งกับเปียก
ครับ ถูกต้องไม่ใช่ของแคมป์นะของรถผมนะ
อ่ะ
นี่ห้องน้ำอยู่นี่มาดูมาดูมาดู
อ่ะ โอเคมาแล้ว
มานะครับเปิดฮะนี่ฮะเข้ามาปุ๊บอันนี้คือส่วนเปียกส่วนเปียกอาบน้ำข้างในนี้
ซึ่งปกติแคมป์ทั่วไปที่เห็นราคากลางๆมันก็จะมีอยู่แค่ตรงนี้แล้วจบปิดเลยจะอาบน้ำก็ยืนอาบตรงเนี้ยเปียกกันไปหมดทั้งหมด
มี ใช่ ใช่มันก็เปียกไปหมดที่ภรรยาผมอนุญาตให้ซื้อก็คือตรงนี้แหละ
เพราะผู้หญิง
ผู้หญิงห้องน้ำสำคัญที่สุด
นะ อย่างนี้ก็ท่องทั่วไทยได้แล้ว
ใช่ฮะ
ปกติคุณฤทธิ์เป็นคนชอบเที่ยวไหม
ผมชอบเที่ยวชอบไปเที่ยวแต่ด้วยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็อายุเริ่มเยอะเนาะคือบางทีความรู้สึกว่าทำไมไปเที่ยวแล้วต้องลำบากบางคนมีความสุขก็คือชอบไปกางเต็นท์ชอบไปเอาของไปวางถ่ายรูปติดไฟสวยๆเมื่อก่อนผมรู้สึกแบบตรงนั้นสนุกแต่เรารู้สึกว่ามันเริ่มเหนื่อยอะเริ่มเหนื่อยกับการขนเริ่มเหนื่อยกับการเก็บเริ่มเหนื่อยกับการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเวลาไปเที่ยวเราก็อยากพักผ่อนจริงๆเพราะเราทำงานเราก็เหนื่อยอยู่แล้วอะอยากจะไปจอดรถปุ๊บกางท้าปั๊บเก้าอี้วางจบมันก็เลยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะใช้รถบ้านอีกอย่างหนึ่งอาชีพผมเนี่ยมันเป็นอาชีพแบบถ่ายละครด้วยไงฮะบางทีผมถ่ายละคร3วันติดใน
จริง
location เดียวกันผมก็เอารถคันนี้ไปจอดนอนไม่ต้องกลับบ้านก็นอนในรถผมตื่นมาก็ทำงาน
อะไร